สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ สิพามาเบิง นะครับว่าสิเป็นยังไงหลังจากเมื่อคืนพี่น้องฝนตกลงมาบักย่างแห้งครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ละครับนี่ เฮาก็สิเห็นว่า น้ำในสระเฮาก็คุ้นเริ่มคุ้นพี่น้อง ก็ได้น้ำเติมสระนี่หลายเติบอยู่ครับนี่ นะครับ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ้งรอบๆโคกหนองนานะครับหลังจากแห้งมาโดนครับพี่น้อง พี่ทางพี่ มองนี้เฮาก็ไถกบปอเทืองไว้ครับพี่น้อง นี่ฝนตกลงมา โอ้มีร่องรอยน้ำขังอยู่พี่น้องพุ่น แสดงว่าได้น้ำอยู่ครับ ได้ความซุ่มความเย็นอยู่พี่น้องต้นไม้รอดแล้วครับแบบนี้ หลังจากแห้งแล้งมาโดนพี่น้อง <laughs> นี่ครับต้นไม้ปลูกไว้ต้นไผ่ ต้นไผ่ต้นสักพี่น้องนี่นี่ไผ่ ไผ่สร้างมนนะครับเขาปลูกไว้ เพิ่นได้ฝนเมื่อคืน กะสีบ่ได้หดน้ำไปหลายมือเติบครับพี่น้อง นี่ต้นสักจากใบเหี่ยวแห้งนะครับกะสิได้ ชุ่มชื่นแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ้งรอบๆนะครับ นี่ครับโซนทางนี้ก็สิเป็น มะม่วงพี่น้องเฮาปลูกมะม่วงไว้ นี่มะม่วงขายตึกนี่ต้นนี่นี่ได้กินแล้วเด้พี่น้องนี่ เก็บไปกินหน่วยหนึงนี่ย่างหวานแซ่บเลย พวกนั่นก็สิเป็นน้ำดอกไม้เป็นเขียวเสวยนะครับค่อยๆปลูกไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมไม้ป่าครับทั้งพุ่นทั้ง ขั้นคู่นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิง พุ่นโอ้ยพี่น้องเห็นน้ำในไฮ่นาบ่ครับพุ่น <laughs> ห้องไฮ่นาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยฝนมากก็ดีใจนะครับ นั่นได้ยินเสียงกบห้องนำ นั่นกบห้องพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นต้นตะเคียนทองเลยครับนี่ต้นตะเคียนทอง ฝั่งนี้ก็สิเป็นพะยูงครับ รอดแล้วครับรอดแล้วเป็นแบบนี้ ซุ่มเย็นอีหลีพี่น้องหลังจากเพิ่นนำมาบักย่างคักเมื่อคืนนี่ แต่ว่าบ่โดนบันไดนะครับ พี่น้ำในคลองพี่น้องน้ำในคลองก็มีแล้วหน่อยหนึ่ง เห็นบ่ครับผลดีของขุดคลองใส่ไก่พี่น้อง เพิ่นก็สิรักษาความชื้นไว้นะครับฝนตกมาทีเดียวก็มีน้ำขังเลยครับพี่น้อง นี่สุดยอดเลย โอ้ถ้าตกมาหลายกว่านี้นี่ คือสิคักอยู่ครับ มาอีกเนี่ยเด้อฝนเอ้ยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ พาเลาะเบิงครับมื้อนี้อัปเดตมาให้เบิง หลังจากเพิ่นได้น้ำฝน คือเวลาเฮาปลูกต้นไม้นี่พี่น้อง ถ้าเพิ่นถือฝนแน่นี่เพิ่นสิขึ้นเลยเด้ครับ บ่คือเฮาหดเด้ พุ่นหน้าพี่น้องเฮามองเพิ่นเกตไว้ครับ มีน้ำขังเป็นอเจาะไอแจะอยู่พี่น้องเป็นหมองๆนี่ถ้ามาอีกนี่จับอึ้งแท้ๆครับนี่ คันนำมาอีกมื้อแลงนี่ได้จับอึ้งเลยนี่ <laughs> โอ้ซุ่มเย็นพี่น้องซุ่มเย็นดีใจหลายครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งรอบๆสิเป็นจั่งไดนะครับ นี่โซนทางพี่ก็สิเป็นไม้ป่าครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกไม้พะยูงไม้ประดู่ป่า มะฮอกกานีก็สิมีซ้ำนี่แหละครับเบื้องต้น ปลูกต้นไม้ไว้พี่น้องนี่ได้ปีนึงแล้วได้ปีกว่าๆแล้ว เพิ่นก็เริ่มใหญ่นะครับเพราะว่าโซนทางพี่เฮามีระบบน้ำพี่น้องนี่ท่อน้ำเฮา เบิ่งกล้วย <laughs> นี่กล้วยก็ได้กินแล้วพี่น้อง โอ้ซุ่มเย็นซุ่มเย็น ทุนแรงหดต้นไม้ได้ไปหลายมือเติบครับพี่น้อง นี่ต้นมะฮอกกานีต้นนี้ก็ท่วมต้นกล้วยแล้ว งามครับงามเป็นไม้ที่โตเร็วนะปลูกนะครับพี่น้องต้นมะฮอกกานี เดี๋ยวปีนี้เฮาก็สิปลูกเสริมให้เต็มเลยนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นตายไป ก็หลายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามสะพานนะครับมาเบิง มองเขาไถกบปอเทืองไว้พี่น้องในหน้านี่เป็นจังได พุ่นในคลองก็มีน้ำอยู่พี่น้อง นี่ครับโอ้มีร่องรอยการขังของน้ำอยู่ครับพี่น้อง พี่ในคลองก็มีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแบบนี้ คันตกลงมาอีกหนักๆกว่านี้นี่ก็สิได้จับอึ้งแท้ๆครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่ห้อยน้ำหงอยู่ครับนี่ โอ้ซุ่มเย็นซุ่มเย็น แบบนี้เป็นตาได้เฮ็ดนาอีกจักรอบอยู่ครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่มองนี่เป็นทะเลเลยครับถั่วเมิดนะครับ พี่ทางพี่มาเบิ่งทางพี่ นี่ซุ่มเย็นพี่น้องซุ่มเย็นน้ำขังอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับแบบนี้ นี่มองเอาไถกบปอเทืองไว้ เดี๋ยวจังน้อยเฮาสิได้เอาฝุ่นมาใส่พี่น้อง นี่ในคลองก็มีพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิงเลาะๆสระพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องน้ำในสระก็เพิ่มขึ้นครับ ถือว่าขึ้นแน่อยู่ครับพี่น้อง นี่ต้นไม้ก็งามนะครับ คือคันเพิ่นได้ถือฝนนี่ เพิ่นสิซัดขึ้นใหญ่เลยนะครับต้นไม้นี่บ่คือเฮาหดเด้ครับพี่น้อง แบบนี้รอดแล้วครับแบบนี้ <laughs> พี่โอ้ยต้นไม้เขียวงามพี่น้อง ขอมาอีกเนี่ยเด้อหนักๆให้มันเต็มคือปีที่แล้วนี่ นี่น้ำในสระเฮากับคุณแล้วพี่น้อง ก็สิมีน้ำไหลลงนะครับ เป็นแบบนี้ถ้ามาอีกเรื่อยๆนี่ก็สิเต็มสระอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่นก็เหลือประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ นี่มองตะพักมองนี่ สองเมตรพี่น้อง เฮาก็ขุดเป็นแนวเสมอคลองใส่ไก่ไป ก็ถือว่าได้น้ำอยู่ครับได้น้ำเพิ่มอยู่ จากการสังเกตว่าเฮาสิเห็นเพิ่นคุณพี่น้อง ตะกี้นี่น้ำก็สีใสๆเขียวๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ขุ่นไปแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ถ้ามาอีกนี่โอ้ยคักเลยครับนี่ สุดยอดอีหลีครับ พอได้ซุ่มได้เย็นแล้วพี่น้อง นี่ครับสระของเฮา สระมองนี้ก็ลึกหกเมตรครับพี่น้อง นี่สระแรกเลยนี่ที่เฮาขุดไว้นะครับ แล้วก็เฮามาขยายที่หลังมองนี้ รอบๆขั้นคู่นี่เฮาก็ปลูกต้นไม้ไว้พี่น้องนี่ แถวนี้โซนนี้ก็สิเป็นต้นยางนานะครับเป็นส่วนหลาย นี่ครับต้นยางนาได้น้ำ เพิ่นก็ซื่นขึ้นพี่น้อง นี่ครับยางนากำลังงามเลยครับ กำลังแท่งยอดขึ้นพี่น้อง ได้ฝนตกมาใส่อีกมานี่โอ้ยรอดแล้วครับแบบนี้ <laughs> ขอให้มาอีกนะครับหนักๆครับพี่น้อง นี่ฟังนี่เฮาก็สิปลูกต้นยางนาไว้ สองฝั่งทางเลยพี่น้องสองฝั่งถนนเลยครับ คุณครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไผ่นะครับ ไผ่สร้างมนพี่น้องเฮาสิปลูก ไว้รอบๆสระนะครับ เพื่อให้เพิ่นเป็นโฮมนะครับบังแสงแดดไว้พี่น้อง นี่เฮาก็สิปลูกรอบๆ โซนนี้ก็สิมียางนา มะค่าโมงพี่น้องนี่เฮาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไป พุ่นที่เหลียวเห็นต้นไม้สองต้นนั่นก็เป็นต้นพะยอมนะครับนั่น ต้นพะยอมกับ กับต้น พอกพี่น้องต้นพอก เคยเห็นบ่ครับ ต้นมะพอกพี่น้อง หนูเพิ่นมักมากิน เม็ดเพิ่นเด้ <laughs> หน่วยสุกนี่เอาไปห่างหนูนี่สิหอมคักพี่น้อง ต้นพอก นี่ส่วนแนวนี้ก็สิเป็นต้นยางนาครับนี่ต้นยางนา เอาปลูกเป็นสองข้างเลยพี่น้อง ความตั้งใจก็ สิให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ แต่ว่า จักสิเป็นอย่างไรนะครับ น่าสิรอดแล้วครับพี่น้อง นี่ต้นยางนากำลังงามครับอายุหนึ่งปีนะครับ พี่ฟังพี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ต้นนี้งามยังคัก นี่ครับระยะห่างของเฮาปลูกนะครับกะประมาณ แขนหนึ่งพี่น้องนี่ แขนหนึ่ง <laughs> เม็ดเม็ดสองเม็ดนี่แหละครับ นี่ปลูกไว้ที่ที่พี่น้อง ความตั้งใจก็สิให้เพิ่นเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับนี่คือมองนี่นี่โอ้ซุ่มเย็นพี่น้องนี่ ย่างมาหมองนี่ก็ เป็นห่มไม้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งน้ำในคลองทางนี้ พุ่นโอ้พี่น้อง มีน้ำขังอยู่ครับน้อยหนึ่งเอาเจาะไอ้แจะอยู่ พุ่นลูกสมุนแลน <laughs> เอาลงแล้วนั่น ขึ้นมาจะไปลงทำไม ลูกสมุนมานำเห็นเราแลนละไซเลยพี่น้อง <laughs> พุ่น โอ้ ไปลงทำไมฮะ นี่ครับ โซนทั้งนี้ครับพี่น้องก็สิเป็นยางนาทั้งสองข้างเลยเป็นส่วนหลายแล้วก็ เฮาก็สิสลับกับมะค่าโมงนะครับเนื่องจากว่า ก้าไม้พวกเนี้ยเป็นก้าไม้ที่เฮาเพาะเองพี่น้อง ลุงจักเพาะเองแล้วก็เอามาปลูกนะครับ เทื่อละนิดละน้อยไป กับว่าท่านได้หลากหลายปานใดนะครับ นี่กล้วยต้นนี้ก็ออกปีแล้ว นั่นพี่น้อง ถืกฝนแล้ววันนี้โอ้สิได้กินอยู่ดอก <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอาได้ซุ่มได้เย็นนะครับ ต้นไม้กะสิรอดอยู่ดอกมือนี่ <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ